รอรับธุรกิจ10,000 ล้านจากอดีตสามี เปิดเงินเดือนตู่ นันทิดา หลังได้นั่งตำแหน่งนี้เพราะเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ จากกรณีชาวเน็ตแชร์สนั่นทำเนียบผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ พบว่านางสาวนันทิดาแก้วบัวสาย นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ขณะที่นางสาวชนทิดาอัศวเหม หรือน้องเพลง ลูกสาว นั่งตำแหน่งเลขานุการ จนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ จากการตรวจสอบข้อมูล จากระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเงินเดือนและค่าตอบแทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด และกรรมการสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. 2560 พบว่าเงินเดือนแต่ละตำแหน่งมีดังนี้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือนรวม 75,550 บาท รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 45,540 บาท เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 19,440 บาท ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 13,880 บาท ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 30,540 บาท รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 24,990 บาท สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้รับเงินเดือน 19,440 บาท ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ได้เคยสมรสกับตู่ นันทิดา นักร้องชื่อดังของคนไทย ทั้งคู่มีพยานรักด้วยกัน1คน คือน้องเพลงชนทิดาอัศวเหม ด้านเส้นทางการเมืองของตู่ นันทิดาได้ก้าวเข้าสู่วงการทางการเมือง เข้าร่วมเป็นกรรมการบริหารพรรคมหาชน และในปี 2547 ได้ยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นกรรมการบริหารพรรค โดยภายหลังในปี 2563 ตู่ นันทิดาได้ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จังหวัดสมุทรปราการ ในนามกลุ่มสมุทรปราการ โดยได้รับการสนับสนุนจากชนม์สวัสดิ์อัศวเหม อดีตสามี และพรรคพลังประชารัฐ จนชนะด้วยคะแนนนำทุกเขตเลือกตั้ง นำคู่แข่งมากกว่า 200,000 คะแนน และในการลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้และในการลงสมัครเลือกตั้งครั้งนั้นนี่เอง ที่ส่งผลให้ชื่อของตู่ นันทิดา ในบทบาทด้านการเมือง ก้าวขึ้นเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหญิงคนแรกของสมุทรปราการนั่นเอง